สวัสดีครับ วันนี้มา เสนอรถ ทำกิน อีซู เครื่อง 2.5 ปี 06 นะครับ อย่างที่บอกมือถือ iPhone เสียงจะชัดมาก เสียงมันจะเหมือนจะเคกแต่ตัวจริงไม่เคกนะฮะตัวจริงนี่เงียบๆไม่มากก็เครื่องดีเซลนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ตัวนี้ปี 06 รถหัวเดียว 06 06 หัวเดียว จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม 189,000 บาท 189,000 บาท ถ้าได้ 6 ปีก็ 4,000 ผ่อนเดือน 4,000 ถ้าได้ 6 ปีนะ ถ้าได้ 6 ปีผ่อนเดือน 4,000 ภายในสะอาดนะครับ ภายในสะอาดเบาะหนัง เครื่องรถหัวเดียวก็จะเป็นเบาะหนังครับ พวงมาลัยก็มันขาด พวงมาลัยมันหลายปีแล้วอะขาดก็เลยเปลี่ยน ซิ่งซิ่งไหมก็ไม่ซิ่งหรอก็เป็นพวงมาลัยเหมือนกันแหละแต่ดูแล้วสวยงาม ไม่น่าเบื่อ ไม่น่าเบื่อ ตัวนี้ไมล์ 190,000นี่ไมล์ 190,000นะครับ ถ่ายรูปไมล์ด้วยนี่ไมล์ 190,000กระจกมือหมุน หัวเดียวกระจกมือหมุนอยู่แล้วครับ มีคอกให้นะครับล้อเดิมขอบ15นะครับมีคอกให้ พร้อม หากิน ขนของ ของเราก็ถ้าไม่ต้องดาวนะครับซื้อสดก็ลดได้อีก ปี 06 ปี 06 Isuzu D-Max EX นะครับ D-Max EX 06 ชอบปรากฏไลค์กดแชร์นะครับรถทำมาหากินมีหมดนะฮะรถเก๋งรถกระบะแต่รถกระบะแพง เราเอามาขายถูกๆไม่ได้นี่เรามาขายถูกๆ189,000อย่างเงี้ยฟังได้ ราคาฟังได้ 189,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม นะฮะติดแบล็คลิสต์ไม่ต้องทักนะครับ แอดมินแนะนำนะครับผมเลยมาถ่ายหน้าเต็นท์ดีกว่าเพราะว่ามัน เขาบอกว่ามันจะเกิดความน่าเชื่อถือเพราะว่าเขาจะเห็นว่าเอ้ยเต็นท์มันใหญ่นะ มาตรฐานนะ มัดจำได้นะนึกออกไหมฮะ มันก็เป็นข้อดีของการที่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดและจะตัดสินใจมัดจำมานะครับมัดจำเราก็ไม่แพงมัดจำแล้ว 2,000 พอลูกค้า นะฮะเผื่อต่างจังหวัดนี่ไม่สะดวกมาเซ็นที่กรุงเทพแล้วก็มีฝากเซ็นที่ต่างจังหวัดนะครับแล้วก็ส่งมอบรถให้ ขึ้นเทรลเลอร์ส่งมอบรถไปให้ที่จังหวัดนั้นๆเลย นะครับ รถมือสอง นะครับ ก็ มีบริการเยอะแยะเดี๋ยวนี้ ก็คือมี ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ มัดจำมา 2,000 ถ้าไม่ผ่าน ก็ไม่คืน <laughs> ตรงๆครับไม่ผ่านไม่คืนนะเพราะว่าไฟแนนซ์เขาต้องมีค่าน้ำมันในการเดินทางวิ่งไปเซ็นให้ลูกค้านึกออกไหมครับ ไม่มีใครวิ่งทำงานฟรีแต่ถ้าลูกค้าไม่อยาก เสีย มัดจำ นะฮะก็วิ่งมาที่เต็นท์เลยวิ่งมาที่เต็นท์เลยไม่ผ่านเราก็คืนมัดจำเต็มนะฮะอันนี้เป็นข้อชัดเจนเลยต้องอธิบายให้กันเข้ากันและกันเข้าใจกันว่าเฮ้ย ต้องเข้าใจนะคุณไม่มานะคุณต้องเสียครับแต่ถ้าคุณมาเนี่ยคุณไม่เสียแม้แต่บาทเดียวคุณจอง 2,000 ไม่ผ่านก็คืนครบครับไม่หักอันนี้เป็นเงื่อนไขของ การทำมาหากินการใช้อาชีพของทุกๆอาชีพเราก็ต้องเข้าใจกันนะครับเพราะว่าต้นทุนมันมีกันทุกคนนะฮะ ไม่ใช่หาการหายใจเอาอากาศเข้าไปแล้วอิ่มไม่ใช่นะครับ ไม่ต้องดราม่ากัน ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับคันนี้ก็พร้อมคันนี้ก็พร้อมเครื่อง 2,500 นะครับ เครื่อง 2,500 ดีเซล D-Max EX เครื่อง 2,500 จัดไฟแนนซ์เต็ม ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับแล้วก็ ฝากกดกระดิ่งติดตามนะครับเรามีรถ หลากหลายนะครับให้เลือก นะฮะอย่างพวกนี้ก็ผ่อน 3,000 Ford Focus ดีเซลนี่ก็หายากนะครับยาริสปี 12 นี่ก็ขายถูก เบนซ์ S-Class 290,000 อย่างเงี้ย นะฮะ S-Class 290,000 ก็มีแต่ถูกนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าไม่ชอบคันนี้ก็เอาคันหน้าไม่ชอบคันหน้าก็เอาป้ายแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ